วงการบันเทิงเศร้าสุดยอดมือกีตาร์คนดังเสียชีวิตแล้ว เป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการบันเทิง เมื่อล่าสุด วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม อุกฤษพลางกูล มือกีตาร์วงบัตเตอร์ฟลายได้เสียชีวิตโดยในเฟซบุ๊กอัดกัลยาณคุปได้เขียนข้อความว่า ด้วยความรักเคารพพี่อุกตลอดไปครับ วงการเพลงสูญเสียคนมีความสามารถอีกครั้งหลังมีรายงานว่ามือกีตาร์ฝีมือดีอย่าง อุกฤษพลางกูล หรือ พี่อุก ของน้องในวงการได้เสียชีวิตลงแล้วเมื่อดึกของคืนที่ผ่านมาที่โรงพยาบาลวิภาราม พัฒนา อัน อุกฤษพลางกูล เป็นพี่ชายแท้ๆของอดีตนักร้องนักดนตรีชื่อดัง อิทธิพลางกูล เสียชีวิต สิบเอ็ด พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถือเป็นสุดยอดมือกีตาร์แนวบลูร็อกคนหนึ่งของบ้านเรา โดยเจ้าตัวเป็นที่รู้จักในฐานะหนึ่งในสมาชิกของวง บัตเตอร์ฟลาย ร่วมกับจิรพันธ์อังสวานนท์ อัศนีโชติกุล ดนูฮันตระกูล สุรศรีอิทธิกุล อนุวัฒน์สืบสุวรรณ สมชายขำเลิศกุล สิงห์นภาสารศาสตร์และอื่นๆ นอกจากนี้เขายังอยู่เบื้องหลังการทำงานเพลง ทั้งการเขียนเนื้อร้อง เรียบเรียงดนตรีมิกซ์เสียง ให้กับศิลปินมากมาย เช่น เป็นผู้เรียบเรียงเพลงเที่ยวละไมในอัลบั้มชุดแรกของเฉลียง ร่วมแต่งเพลงให้มันเป็นไป ทำดีได้ดีให้อัศนีวสันต์ ร่วมแต่งเพลงกาลเวลาให้น้องชายอิทธิพลางกูลและอื่นๆ สำหรับพิธีศพของเจ้าตัวตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดธรรมมงคล สุขุมวิท โดยจะมีพิธีรดน้ำศพในช่วงเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ของวันนี้และจะมีพิธีสวดรวมเจ็ดคืนก่อนจะฌาปนกิจในวันเสาร์ที่วันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก